อันนี้นะคะครูก็จะมารณรงค์รณรงค์อีกรอบหนึ่งนะคะ หยุดดราม่านะคะผู้ชายทุกคนเลยที่เข้ามาดูครูนะหยุดดราม่าแล้วว่าแฟนไม่ดีเมียไม่ดีนะคะหยุดได้แล้วหยุดดราม่าได้แล้วเพราะอะไรคะคุณเลือกใช่ไหมคะ วันที่คุณเลือกเขาอ่ะคุณเลือกเขาเพราะอะไรคะ หืม คุณเลือกเขาเข้ามาในชีวิตเพราะอะไร คุณอยากให้เขาเป็นแม่ของลูกคุณอยากให้เขาเป็นเมียคุณคุณเป็นผู้เลือกใช่ไหม แล้วคุณจะดราม่าทำไมว่าคุณเลือกไม่ดีเองนะคะคุณก็ต้องเคารพการตัดสินใจของตัวเองว่าเรามันเลือกผิดแล้วนะคะแต่ถ้าเราอยากให้เขาเป็นคนดีเราทำไงคะเราก็อบรมสั่งสอนเขาสิคะด้วยความรักสิคะจำไว้นะคะ อบรมสั่งสอนด้วยความรักนะคะจะทำให้คนคนนั้นเป็นคนดีได้นะด้วยคำพูดของเราไม่ใช่บอกเมื่อไหร่มึงจะเป็นคนดีเมื่อไหร่จะเป็นคนดีคะ จำไว้นะคะ และเราอ่ะเป็นคนดีให้เขาเห็นไหมเราเป็นผัวที่ดีไหมเราเป็นสามีที่ดีไหมเราเป็นพ่อที่ดีไหมเมื่อไหร่ที่เราเป็นของดีอะค่ะ คนที่มันอยู่ด้วยมันละอายแก่ใจเองแหละนะคะว่าเราอ่ะมันไม่คู่ควรกับเขาว่าเขาเป็นคนดีนะคะเขาก็จะพัฒนาตัวเองอ่ะให้เป็นคนดีเหมือนกับเรา นะคะคุณมันไม่ใช่คนดีคุณเลยเลือกของไม่ดีเข้ามาแล้วคุณกำลังทำร้ายหัวใจลูกคุณด้วยเพราะอะไรก็คุณเลือกของไม่ดีเข้ามานะผู้หญิงที่มันไม่เหมาะกับการเป็นแม่นะมันเป็นได้แค่ผู้หญิงที่นอนเอากันคุณก็ควรให้เขาอยู่ในตำแหน่งนั้นตลอดไปนะคะก็คือได้แต่เอากันนะมันอยู่ในห้องนอนไปนะคะเพราะผู้หญิงคนนี้เอาออกไปโชว์ที่ไหนไม่ได้เลยรู้ไหมโชว์ที่งานเลี้ยงก็ไม่ได้โชว์ในสังคมก็ไม่ได้ลูกก็อับอายที่มีแม่แบบนี้เพราะคุณเลือกใช่ไหมนะจำไว้นะคะคนที่เอาดีเอามันไม่ได้บอกว่าจะเป็นแม่ที่ดีได้นะคะไม่ได้บอกว่าเป็นเมียที่ดีได้นะแต่คุณเลือกเองนะคุณตัดสินใจเองนะวันนั้นนะนี่อันนี้ครูก็ได้เคล็ดลับมาจากชอนวันนั้นครูฟังชอนนะเออ ซึ่งครูบอกว่าเออก็ใช่นะจริงๆผู้ชายเนี่ยก่อนที่จะเลือกผู้หญิงนะคะก่อนที่จะได้ผู้หญิงเพราะคุณอยากคุณต้องการคุณเลยมองว่าผู้หญิงคนนั้นนะเออเป็นของที่คุณขาดไม่ได้แล้วคุณลองสิคะก่อนที่คุณจะไปหาเขาก่อนที่คุณจะโทรหาเขานะคะคุณลองช่วยเหลือตัวเองก่อน เอามันออกไปให้หมดเลยนะอสุจิพวกเนี้ยนะคะดูสิถ้ามันไม่มีอยู่ในตัวเราแล้วเรายังอยากอีกไหมเรายังต้องการไอ้ผู้หญิงคนนี้อีกไหมนะคะถ้าหัวใจมันบอกหรือสมองมันคิดว่าไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้เป็นแค่เครื่องบำบัดความใคร่ของคุณคุณก็อย่าเอาเข้ามาในชีวิตจำไว้นะคะคุณเลือกผิดชีวิตคุณก็เปลี่ยนเช่นกันนะคะแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนที่คุณคนเดียวเปลี่ยนที่พ่อแม่คุณก็ไม่ได้มีความสุขที่ได้ลูกสะใภ้แบบนี้เปลี่ยนที่ไหนอีกมันมีลูกกับคุณคุณมีลูกกับมันถูกไหมลูกคนนั้นมีความสุขไหมคะ จำไว้นะคะอันนี้เลยนะคะบอกเลยว่าเอกก็จะใช้สิ่งนี้สอนลูกเองเหมือนกันนะคะก่อนที่จะตัดสินใจเลือกเลือกใครเข้ามาสักคนเคารพการตัดสินใจตัวเองด้วยนะคะเราเลือกเขามาทำไม นะคะถ้าเขาเป็นเครื่องความบับความใคร่ของคุณอย่างดีคุณก็คิดว่าเออนั่นแหละเป็นสิ่งที่คุณต้องการแล้วคุณก็ทุกข์อย่างอื่นไปแต่ถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยเขาอันนี้ก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีแล้วเลือกมันมาทำไมนะคะอันนี้ก็เคารพการตัดสินใจตัวเองด้วยนะคะที่บอกผู้หญิงอันนี้ไอ้สอนผู้ชายนะคะเคารพการตัดสินใจด้วยนะคะเอาให้หัวบนเนี่ยทำงานอย่าให้หัวล่างมันทำงานนะคะถ้าหัวล่างมันทำงานชีวิตมันชิบหายแน่นอนค่ะ